เจอกันอีกแล้ว เจอกันอีกแล้วจ้า สวัสดีจ้าเพื่อนๆ สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ <coughs> โทษทียายจอยไม่สบายเป็นหวัดก็เลย คันคอเจ็บคอ เพื่อนๆ วันนี้ยายจอยไม่มีอะไรมากนะ ไม่มีอะไรแบบไม่ได้มากินอะไรโชว์เด้อ นี่ต้นไม้สวยบอ ไม่ได้โชว์นะจ๊ะ ไม่ได้โชว์ แต่ให้ดูความสวย ยายจอยจะมาเล่าให้ฟังอีกแล้ว อีกแล้วเด้อ อยู่เฉยๆอะเพื่อนๆ มันเงียบอะต้องมาโม้ต้องมาคุยให้เพื่อนๆฟังเด้อ สวยบอนี่นางขึ้นใหม่อีกแล้ว โชว์ความสวยจ้า สวยบอสวยบอต้นไม้ยายจอย โชว์นิดนึง โชว์เพื่อนๆนิดนึงจ้า ยายจอยจะมาพูดให้ฟังเด้อว่า ยายจอยจะเล่าให้ฟัง ว่ายายจอยเนี่ยต้อง ยายจอยบ้าหวยด้วยเด้อ บ้าหวยอยากรวยอ่ะ อยากปลดหนี้ไม่ใช่อะไรหรอก อยากปลดหนี้เป็นหนี้อยู่ ยายจอยบ่นนะบ่นกับแฟนที่เสียไปอ่ะ บ่นกับแฟนที่เสียไปอ่ะเพิ่งเสียไปอ่ะว่า ปีใหม่เนี่ยปีใหม่ของทุกปีอ่ะเราสนุกสนานกันเลี้ยงกินเลี้ยงกัน จัดเลี้ยงที่บ้านอย่างเงี้ย แต่ปีนี้มันเงียบ เขาจากไปแล้วก็ เป็นหนี้เป็นสินเยอะบอกยายจอยบอกเครียดเด้อเป็นหนี้เขาเยอะ จอยก็ไม่ได้ทำงานอย่างเงี้ย ก็เลยเครียดก็เลยบ่นบ่นบ่นอย่างเงี้ย แล้ว ทุกครั้งนะเขาจะมาเข้าฝันลูกนะบอกก็รู้ว่ายายจอยชอบหวย เล่นหวยซื้อหวยอย่างเงี้ย ซื้อลอตเตอรี่อ่ะตีตอนเขาอยู่ซื้อทีนึงหลายๆใบหลายๆคู่อย่างเงี้ย ทีนี้เขามาบอกว่า <coughs> เขามาเข้าฝันบอกลูกอีกนะงวดที่แล้วงวดก่อนก่อนก็เขามาบอกว่าแม่มึงรู้แม่มึงรู้อย่างเงี้ยแล้วออกแต่รถเขาอะนะสองงวดแล้วออกแต่รถเขาแล้วออกตัวที่เขาสั่งยายจอยด้วย ก่อนเขาตายอ่ะเขาบอกว่ามึงอย่าลืม35นะตอนนั้นเห็นไหมท่านผู้ชมออกจริงๆด้วย35ของเขาอะงวดที่แล้วไงออก35หวยของเขาเลยน่ะ ทีนี้ เมื่อคืนอีกลูกสาวฝันอีก ฝันว่า ที่แม่มึงบ่นน่ะ ฝันว่ามี แม่เหมือนแม่ชีคนนึงอะนะนุ่งชุดขาวเนี่ยมาเรียกลูกสาวแล้วก็บอกว่าอีหนูอีหนู มานี่หน่อยลูกสาวก็เข้าไปคุยแล้วลูกสาวก็เลยถามว่า แล้วพ่อหนูอะเห็นพ่อหนูไหมเขาเลยบอกว่าพ่อมึงอะอยู่ข้างบน อยู่ข้างบนนู่นบอก ลงมาไม่ได้แต่ฝากยายมาฝากยายมาบอก ว่า ไม่ต้องกลัวหรอก ได้ปลดหนี้บอกเพราะว่าคนในบ้านมึงอ่ะ จะมีคนถูกหวยพูดอย่างเงี้ย ลูกสาวก็มาเล่าให้ยายจอยฟังนะ ว่าคนในบ้านเนี่ยจะถูกหวยจะได้ปลดหนี้อะไรอย่างเงี้ยอย่างที่ยายจอยบ่นเลยว่าหนี้สินเยอะแยะ ทำยังไงดีงานก็ไม่มีอย่างเงี้ย นั่นแหละก็บอกพ่อมึงสั่งมาบอก แม่มึงด้วย ว่าไม่ต้องกลัวหรอกได้ปลดหนี้แน่ เพราะว่า คนอยู่ในเนี่ยว่ายายจอยจะต้องถูกปลดหนี้ถูกหวยปลดหนี้แล้วบอกคนอย่างนี้ไม่ต้องกลัว ยายจอยก็บอกดีถ้าขอให้ถูกจริงซะขอให้ยายจอยถูกจริงๆนะได้ปลดหนี้ปลดสินแค่นี้ยายจอยก็สบายใจนะได้ปลดหนี้อะนะ นั่นน่ะลูกสาวมันฝันไง ยายจอยก็บอกทีหลังถ้าจะมาบอกนะต้องบอกเลขตรงๆได้ไหม3 งวดแล้วพี่น้องบอกแต่แม่มึงรู้แม่มึงรู้แต่ก็ออกแต่รถทะเบียนรถเขานะ ออก ทั้งบนทั้งล่างออกแต่ทะเบียนรถเขาอยู่นั่นแหละรถที่ทุกศพกลับบ้านอ่ะรถคันนั้นนะออก2 งวดแล้ว แล้วงวดนี้อีกบอก ไม่ต้องกลัวหรอกที่ยายจอยบ่นหน่อยว่าเป็นหนี้เป็นสินก็ไม่มีเงินปลดหนี้อย่างเงี้ย ก็บอก ได้ปลดหนี้ เพราะว่ายายจอยจะถูกหวยอีกบอกโอ้สาธุสาธุพี่น้องสาธุ ขอให้ยายจอยถูกได้ปลดหนี้จริงๆเด้อ นี่แหละยายจอยจะมาเล่าให้ฟังว่า ลูกสาวมันฝัน ลูกสาวจะฝันตลอดแม่มึงรู้อย่างนั้นแม่มึงรู้อย่างนี้แต่เขาว่าลงมาบอกไม่ได้บอกเขาอยู่ข้างบน ฝากแม่ชีมาบอก ขอให้ยายจอยถูกจริงๆก็ได้ปลดหนี้ปลดสินนะพี่น้อง เครียดคนเป็นหนี้เครียด คนอื่นก็จะมีเงินจะร่ำรวยยังไงเราก็ไม่รู้แต่ สำหรับ ยายจอยเองอะนะ ขอแค่ได้ปลดหนี้ปลดสินก็เท่านั้นแหละ ก็หนี้ก็ไม่เยอะหรอก แต่ก็ คนไม่ได้ทำงานอะนะ ก็เครียด <coughs> ก็บ่นกับเขาว่า พอบ่นกับเขาว่าหนี้สินเยอะไม่รู้จะทำยังไง <coughs> งานก็ไม่ค่อยมี เสียงมันแห้ง <coughs> ขอโทษทีจ้า นั่นแหละ เขาก็มาเข้าฝันบอกไม่ต้องกลัว ยายจอยก็บอกสาธุขอให้จอยถูกจริงๆ ได้ปลดหนี้จะได้สบายใจ อยู่กับลูกกับเต้าแบบสบายใจอะนะ ยิ่งช่วงนี้ยิ่งงานการไม่ค่อยมีพี่น้องเอ๋ยยายจอยเลยพานเครียด ก็แค่นี้แหละยายจอยก็ขึ้นมาดูต้นไม้แล้วก็มาเล่าความฝันของลูกให้ฟัง ว่าเศรษฐีใหม่จะมีอีกแล้วเด้อ ดูงามบอสวยไหมพี่น้อง เจ้ากรุงไกเซอร์เนี่ยสวย สวยงามมาก มาดูสวนจ้าว่างๆก็เลยมา นี่ ขึ้นใหม่เห็นไหม ขึ้นใหม่เยอะแยะ แค่นี้แหละมีความสุขแล้วยายจอยอะเฝ้าสวนเฝ้าสวน สวน200ไร่ยายจอย <coughs> จ้าก็แค่นี้แหละยายจอยมาเล่าให้ฟังเฉยๆยายจอยชอบเล่า บอกเล่า90จ้า เล่าให้เพื่อนๆฟัง สวยบองามบองามบองามจ้าแค่นี้ก่อนนะจ้ายายจอยมา บอกเล่า90พูด แก้เครียดให้เพื่อนๆฟังเฉยๆเพื่อนๆอย่าเครียดเด้อจ้าแค่นี้ก่อนนะจ้ายายจอยจะรดน้ำต้นไม้ก่อนบ๊ายบายจ้า อย่าเพิ่งเครียด อย่าเอ้ยอย่าเพิ่งเบื่อยายจอยเด้อยายจอยโม้ให้ฟัง ไม่ได้โม้นี่พูดเรื่องจริงเด้อลูกสาวมันฝันเมื่อคืนจ้าแล้วค่อยมาดูเศรษฐีใหม่เด้อไม่ได้เป็นเศรษฐีก็เอาขอให้ได้ปลดหนี้เนาะพี่น้องเนาะ